คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้รายการ1สัปดาห์กับวุฒิสภา มีโอกาสสัมภาษณ์นายธวัช บวรวณิชยกูล ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ พ.ศ. วุฒิสภา โดยนายธวัช บวรวณิชยกูล ได้ให้สัมภาษณ์ถึงบทบาทและกรอบแนวทางในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ พ.ศ. วุฒิสภา รายละเอียดการให้สัมภาษณ์จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามชมการให้สัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมธวัช บวรวณิชยกูลนะครับ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณา ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของการขนส่งของประเทศ นะครับ ครับคือพระราชบัญญัตินี้เนี่ยนะฮะก็เป็น เรื่องซึ่งทางรัฐบาล นะฮะให้เหตุผลไว้นะครับว่า มันมีความจำเป็นในการที่จะกู้เงินนะฮะ2 ล้านล้าน ก็เพื่อที่จะมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ ซึ่ง จากเหตุผลก็คือเนื่องจากว่าเราเองเราไม่ได้มีการลงทุนด้านนี้มาค่อนข้างนานพอสมควร ในงบประมาณทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะออกมาในลักษณะเบี้ยหัวแตก มันก็เลยไม่มีโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นนะฮะเพื่อที่จะทำให้เกิดความสอดคล้องของการเชื่อมโยงของการคมนาคมทั้งประเทศ ซึ่งก็ด้วยเหตุผลว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเนื่องจากการเจริญเติบโตของเมืองนะฮะจำนวนประชาชนซึ่งเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็รองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจ นะฮะการค้านะฮะทั้งในประเทศและในภูมิภาค จึงมีความจำเป็นในการที่จะต้อง มีการลงทุนขนาดใหญ่ นะฮะเพื่อเป็นการลดต้นทุน นะฮะแล้วก็เกิดการเชื่อมโยงเพื่อที่จะทำให้เกิดการค้าขายนะฮะแล้วก็การเดินทางทุกอย่างสะดวกขึ้น นะฮะแล้วก็ วันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่า ในเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนโลจิสติกของบ้านเราเนี่ยสูงส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการคมนาคมที่ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพรบนี้ออกมานะครับแล้วก็สามารถที่จะเกิดการสร้างงานอย่างที่กล่าวมานี้ได้เนี่ยนะฮะมันก็จะสามารถทำให้เราเองมีศักยภาพในการที่ การแข่งขันของเราเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นในส่วนนี้นะครับนั่นก็เป็นส่วนซึ่งเหตุผลที่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญต่อพรบฉบับนี้ นะฮะจนมีการตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมาครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงวาระ ไหนยังไงบ้างคะ
ขณะนี้เนี่ย ทางสภาผู้แทนเนี่ยเขามีการพิจารณา เสร็จสิ้นในวาระ3เนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 กันยา นะฮะแล้วก็ส่งมาให้ทางวุฒิสภา ซึ่งทางเราก็ได้มีการพิจารณาในวันที่ 7 และ 8 ตุลาคม นะครับก็เสร็จสิ้นวาระ3เนี่ยในวันที่ 8 ตุลาคม ซึ่งเวลาก็เหลือน้อยมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเราจะต้องหลังจากที่สภาผู้แทนเนี่ยนะเขามีการพิจารณาวาระ3เสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะ เรามีเวลาอีก60วัน ที่เราจะต้องพิจารณาให้เสร็จ นะครับซึ่ง60วันนั้นเนี่ย เราจะต้องพิจารณาเสร็จสิ้น ภายในวันที่21พฤศจิกา เพราะฉะนั้นหลังจาก วาระ3ที่เราเอง ที่ทางสภาผู้แทนส่งมาให้เราและเรามีการพิจารณาวาระแรกเนี่ยนะฮะ เราพิจารณาวาระแรกในวันที่7และ8ตุลา ด้วยเวลาที่จำกัดมากที่เราจะต้องพิจารณาให้เสร็จสิ้นภายในวันที่21พฤศจิกาเนี่ยนะฮะเราก็ดูตารางปฏิทินแล้วเนี่ย ก็เข้าใจว่า ถึงวันสุดท้ายที่เราจะต้องส่งต้องมีการพิจารณาเนี่ยคือวันที่13พฤศจิกา ซึ่งจะเห็นว่าเวลาในการพิจารณาของเราเนี่ยน้อยมาก เราก็เลยเริ่มประชุมตั้งแต่วันแรกเลยหลังจากที่เราพิจารณาวาระแรกเสร็จก็คือ เราพิจารณาวาระแรกเสร็จในวันที่8ตุลาใช่ไหมฮะวันที่9เราก็ประชุมเลย คือกรอบที่เราพิจารณานะฮะณตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามเราต้องเชิญทั้งกระทรวงการคลัง และกระทรวงคมนาคมมาชี้แจงนะฮะถึงรายละเอียด ว่า ในการตราพระราชบัญญัตินี้เนี่ยนะฮะมันถูกต้องไหม นะฮะวันนี้เนี่ยก็จะมีคำถามมากว่ามันจะเป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังหรือไม่ วิธีการตราพระราชบัญญัติอย่างนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นเงินก้อนใหญ่อะเงินก้อนจำนวนมากเลยทีเดียวเนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่าใช้วิธีนี้เนี่ยนะฮะก็มีสมาชิกหลายท่านเป็นกังวล โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพิจารณาการใช้จ่ายเงินของประเทศเนี่ยผ่านพรบงบประมาณ แต่อันนี้ต้องถือว่าเป็นกฎหมายพิเศษ นะครับ ซึ่งความจำเป็นดังกล่าวที่รัฐบาลได้กล่าวไว้เนี่ยเราก็พยายามพิจารณานะฮะแล้วก็ขอให้ว่าจะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่หรืออะไรอันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นเยอะมากนะฮะแล้วนอกจากนั้นก็ในส่วนของโครงการ ขณะนี้ก็มีการพิจารณารายโครงการอยู่นะฮะโดยเชิญ ทางกระทรวงคมนาคมนะฮะทุกกรม นะฮะแล้วก็รวมทั้งกระทรวงด้วยนะฮะมาชี้แจงให้ทางกรรมาธิการอยู่ในขั้นการพิจารณาโครงการอยู่นะฮะในส่วนของกระทรวงการคลังแล้วก็พิจารณาแล้วก็เชิญหลายหน่วยงานมาแล้วเนี่ยนะฮะถามถึงลักษณะของการออกกฎหมายเนี่ยว่ามันถูกต้องไหม แล้วรวมทั้งถึง อย่างกรณีกระทรวงการคลังนะฮะเราก็จะถามถึงเรื่องเกี่ยวเพดานหนี้ นะฮะว่าเพดานหนี้วันนี้เป็นอย่างไรแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเกินเพดานหนี้ที่กำหนดไว้หรือเปล่านะว่า 50% ของ GDP มันจะเกินหรือไม่ นะซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางสบน.
ก็ยืนยันมานะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราเองเราก็ยังใช้จ่ายเงินอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลัง นะฮะ ขณะนี้อยู่ในช่วงในส่วนของสำนักงบประมาณเราก็ให้ทางสำนักงบประมาณเนี่ยนะฮะ ลองแจ้งว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะพยายามที่จะเข้าสู่งบประมาณสมดุลเนี่ยในปี 2560 ก็มีสมาชิกหลายๆท่าน ก็ได้ถามถึงว่าถ้าหากว่าต้องสมดุลแล้วเนี่ยเราไปขาดดุลได้ไหมเพื่อที่จะไปพิจารณาใน กรอบงบประมาณแทน เพื่อที่จะเกิดความ มั่นใจว่าโครงการแต่ละโครงการเนี่ยนะ มันเหมาะสม แล้วก็ ยังอยู่ใน คือโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าวันนี้เขาเกรงว่าถ้าหากว่าวันนี้ทำลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาสู่การพิจารณางบประมาณแล้วเนี่ยมันจะมีการแปรเปลี่ยนไปทำโครงการอื่นหรือไม่ตรงนี้เป็นความกังวลของสมาชิกมากเลยทีเดียว คือการพิจารณางบนอกงบประมาณนะฮะเราจริงๆต้องยอมรับว่ามีพรก.มา2ฉบับแล้ว ก็ใช้ วิธีการนี้เช่นกัน นะฮะพรก.แรกเนี่ยนะฮะก็คือพรก.ไทยเข้มแข็ง ก็ใช้โมเดลนี้ แต่เพียงแต่ว่าวงเงินตอนนั้นเนี่ยมัน 400,000 ล้านนะฮะ มีพรก.อีกฉบับหนึ่งที่ออกมาก็ใช้โมเดลเดียวกัน นะฮะก็คือพรก.เนี่ยหลังที่เกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในปี 54 นะฮะก็อันนั้น 350,000 ล้าน แต่อันนี้ก็ออกมาเป็นพรบเลยครับอันนี้บอกออกมาเป็นพรบแต่ยอดเงินมันไปถึง2 ล้านล้าน ก็มีสมาชิกก็มีความเป็นห่วงว่า ต่อไปเนี่ยอาจจะเกิดโมเดลนี้ขึ้นมาเป็นประจำหรือไม่ นะฮะว่าต่อไปก็เลยไม่ต้องไปพิจารณาในงบประมาณเนี่ยต่อไปงบประมาณมันก็กลายเป็น งบ ประจำ แล้วหลังจากนั้นถ้าเป็นงบที่มีการลงทุนก็จะออกมาในโมเดลนี้ตลอดเลยหรือไม่ก็เป็นความเป็นห่วง ของสมาชิกจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นอยู่ในช่วงซึ่งเราพิจารณาอยู่ และผมก็เข้าใจว่าในการแปรยติ ก็จะมีคนแปรยติมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
อันนี้ประเด็นหลักเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ประเด็นหลักเลยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลที่จะเป็นต้นแบบ
ตัวนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งมีการวิจารณ์กันมากแล้วก็ผมก็ได้สังเกตจากเราก็ได้สังเกตเห็นจากการอภิปรายนะฮะในความเป็นห่วงนะของสมาชิกนะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องถ้าโมเดลนี้เป็นอย่างนี้2ล้านล้าน แล้วถ้าเกิดโมเดลต่อไปมันอาจจะเกิดมาปีหน้าเป็น3ล้านล้านหรืออะไรขึ้นมาอีกนะฮะอาจจะมีการ พัฒนาโครงสร้างด้านการศึกษาหรือการสาธารณสุขขึ้นมาอีกอะไรลักษณะนี้มันเลยไม่เข้าไปอยู่ในการพิจารณาในกรอบงบประมาณหรือไม่นะฮะนี่คือประเด็น ความเป็นห่วงของสมาชิกเท่าที่สดับตรับฟังมา ก็ วันนี้เนี่ยสมาชิกเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะผมฟังจากเสียงสมาชิกนะฮะวันนี้คือในการมาธิการเอง โดยส่วนใหญ่แล้วเห็นด้วยนะฮะอย่างกรณีรถไฟรางคู่ นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่ารวมทั้งสมาชิกด้วยไม่เพียงแค่กรรมาธิการ ว่า รถไฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนในการ ขนส่งที่ถูกแต่ไม่ได้รับการพัฒนามาเลยในอดีตที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นนะฮะในการลงทุนด้านถนน นะฮะก็เลยเป็นการขนส่งทางถนนซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าต้นทุนสูงนะฮะแล้วก็ละเลยการขนส่งทางราง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาการขนส่งทางราง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรางคู่ ในส่วนนั้นเนี่ย เชื่อว่าส่วนใหญ่เห็นด้วยนะฮะในการลงทุนในส่วนนี้ การลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับทางน้ำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถลดต้นทุนได้นะฮะ ส่วนนั้นสมาชิกก็เห็นด้วยนะฮะ ถนนซึ่งเกิดการเชื่อมโยงในภูมิภาคนะฮะ ส่วนนั้นสมาชิกส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคำถามของสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตรงเรื่องเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูง ว่ามันจะคุ้มทุนหรือไม่ นะฮะแล้วก็ลักษณะของการพิจารณาโครงการใหม่ๆ ซึ่งยังไม่รู้ว่าเทคโนโลยีเป็นอย่างไร ยังไม่ได้มีการศึกษา นะฮะทั้งเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้ของโครงการเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ตอนนี้มาใส่ไว้ในพรบเลยเนี่ยนะฮะมันจะไม่เป็นการรอบคอบหรือไม่นะฮะก็จะเป็นคำถามที่ถูกตั้งในส่วนของเรื่องรถไฟความเร็วสูงซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ผมเห็นด้วยกับการที่ว่าจะต้องมีการเพิ่มนะฮะการเชื่อมต่อโครงข่าย การเดินทางการคมนาคมในเมืองใหญ่และระหว่างเมืองนะฮะในเรื่องเกี่ยวอย่างเช่น ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ ก็ผมคิดว่ามีการศึกษาแล้วด้วยว่าการลงทุนตรงนั้นเนี่ยถึงอย่างไรแล้วเนี่ยมันก็น่าจะคุ้ม นะฮะอย่างเรื่องเกี่ยวกับรถไฟใต้ดินอย่างรฟม.เนี่ยนะฮะวันนี้เราก็จะเห็นว่ารถติดในเมืองเนี่ยมหาศาล วันนี้ไม่ต้องอะไรอ่ะแค่ว่าเราเองเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถกำหนดเวลาได้ นะฮะไปติดอยู่บนถนนชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะมันก็เป็นการต้องถือว่าเป็นการคอนซูมน้ำมันนะฮะซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันจ่ายไปอย่าง มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้าหากว่าเราสร้างนะฮะการโครงข่ายคมนาคมตรงส่วนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการลด การลดต้นทุนนะฮะของค่าน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้มันก็น่าจะสามารถที่จะไปเฉลี่ยนะฮะความสูญเสียตรงนั้นน่าจะไปเฉลี่ยเพื่อที่จะไปสร้างโครงข่ายขึ้นมานะให้เกิดประโยชน์แล้วก็มันสามารถใช้ต่อไปในอนาคตได้ นะฮะแล้วก็เพียงแต่เรื่องถ้าผมคิดว่าเรื่องที่เป็น question คือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะฮะว่ามันสมควรหรือไม่ ซึ่งถ้าพูดถึงในทัศนะของผมเนี่ยนะฮะ วันก่อนถ้าว่าดูจากท่านนายกรัฐมนตรีของจีนเนี่ยฮะท่านหลี่เค่อเฉียงที่มานะฮะ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์นะฮะของประเทศมหาอำนาจอย่างจีน ที่เขาเนี่ยต้องการที่จะลงมานะฮะโดยเฉพาะทางประเทศจีนตอนใต้ ทางออกสู่ทะเลที่ใกล้ที่สุดและเกิดประโยชน์ต่อเขามากที่สุดเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยก็น่าที่จะมาผ่านทางประเทศไทยนะฮะโดยการเชื่อมต่อมาลงที่ประเทศลาวนะฮะซึ่งผมคิดว่าแนวเส้นทางเนี่ยมันถูกขีดไว้แล้ว โดยทางจีนตอนใต้เนี่ยก็คงจะลงมาทางลาวแล้วก็มาเชื่อมกับประเทศไทยณ จังหวัดนครพนม นะฮะและจากนครพนมก็คงจะไล่นะฮะมาทางสายอีสานเนี่ยลงมากรุงเทพ แล้วก็ลงไปถึงปาดังเบซา เพื่อที่จะไปถึงมาเลเซียไปถึงสิงคโปร์ ซึ่งเส้นทางนี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดการ เดินทางไปมาหาสู่นะฮะของหลายประเทศนะฮะตั้งแต่จีนลงมาลาวมาไทยไป มาเลไปสิงคโปร์ตรงนี้เนี่ยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนจีนตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่านะฮะรายได้ต่อหัวเขาสูงขึ้น วันนี้เราก็จะได้ tourist เพิ่มขึ้นมาก แต่เพียงแต่ว่าวิธีการลงทุนเนี่ยนะฮะ มันจำเป็นหรือไม่ ที่เราจะต้องลงทุนเอง การที่เขามากล่าวอย่างนี้ผมเชื่อว่าอันนั้นเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของเขาอะที่เขาจะได้ประโยชน์ นะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะ ใช้การเจรจานะฮะ ในเงื่อนไขที่ ผมเชื่อว่าเกิดประโยชน์ร่วมและเขาจะเกิดประโยชน์สูงกว่าด้วยซ้ำไปเขาน่าจะเป็นคนมาลงทุนซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าในส่วนผมผมคิดว่าถ้าเขามาลงทุนเราให้สัมปทานเขาให้เขาได้ประโยชน์บางส่วนจากการใช้ที่ดินหรืออะไรตรงนี้นะฮะการลงทุนของเราก็น่าจะน้อยลง นะฮะแล้วในส่วนของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะฮะถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะ ตัวเลขมันไปถึง 8-9 แสนล้านเนี่ยนะฮะตรงนี้ถ้าว่าเราหาคนมาลงทุนได้ในความคิดของผมนะฮะ มันก็ลดการลงทุนตรงนี้ซึ่งสามารถไปลงทุน วันนี้ถึงแม้ว่า รถไฟรางคู่นะฮะ ก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อทั่วประเทศนะฮะยังมีอีกหลายสาย ซึ่ง ในผมเองเนื่องจากว่าอยู่ในกรรมาธิการคมนาคมด้วยนะฮะ เราก็ยังมีพูดถึงสายจริงๆแล้วมันมีสายเด่นชัยเชียงรายแต่ถ้าว่าเราจะทำให้รางคู่ไปถึงเชียงใหม่นะฮะเราก็เพิ่มสายเด่นชัยเชียงใหม่ขึ้นไปซะนะฮะเราก็จะสามารถที่จะมีรางคู่ไปถึงเชียงใหม่ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีรถไฟความเร็วสูงก็ได้ นะฮะซึ่งถ้าว่ามีรถไฟรางคู่แล้วเนี่ย วันนี้เฉลี่ยความเร็วของรถไฟเราเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนเนี่ยไม่เดินทางโดยรถไฟ แต่ถ้าหากว่าเรามีรางคู่แล้วเนี่ยนะฮะมันสามารถจะเพิ่มความเร็วขึ้นมากลายเป็น120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ เพราะไม่จำเป็นที่ต้องไปสับหลีกกันวันนี้เนี่ยต้องไปสับหลีกกันรอสถานีรอสับหลีก กลายเป็นว่าใครจะขึ้นรถไฟมันก็เลยกลายเป็นถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง คนก็เลยไม่ใช้ นะฮะแล้ววันนี้ถ้าว่ารางคู่มันเชื่อมโยงทั่วประเทศ มา concentrate ตรงนี้ก่อน แล้วก็เรื่องเกี่ยวรถไฟความเร็วสูงผมคิดว่าน่าจะให้เวลาได้นะฮะในการที่จะศึกษา ความเป็นไปได้นะฮะในการลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับความคุ้มค่านะฮะจำนวนผู้โดยสารซึ่งวันนี้มันยังผมจึงต้องถือว่ายังน้อยยังว่างเปล่าอยู่เลยอะในส่วนนี้แล้วบรรจุเข้ามาตรงนี้ ผมก็คิดว่า ในสมาชิกหลายท่านก็ตัดเรื่องนี้ออกไปนะฮะในส่วนของผมผมคิดว่าโอเคว่าผมเห็นเรื่องการเชื่อมโยงเป็นหลักนะฮะรถไฟความเร็วสูงสายนครพนมปาดังเบซาอันเนี้ยถ้าหากว่าเป็นไปได้ร่วมกับจีนทำไปเลยนะฮะร่วมกับเขาให้เขามาลงทุนกับเราเราลงทุนน้อยลงสายอื่นเราอาจใช้รางคู่ไปก่อนนะฮะเพื่อเกิดความรวดเร็วนะฮะตรงนี้เราก็ควรจะพิจารณาถึงpriority นะฮะว่า อะไรมันมีความจำเป็นก่อนหลังนะฮะแล้วเราก็จะใช้เงินลงทุน ไม่ถึงกับมากเกินไปสมเหตุสมผลในส่วนนี้นะครับ